สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะกีตาร์ที่อยู่ในมือผมต้องบอกว่าเป็นกีตาร์ Travel Size หนึ่งใน กีตาร์ที่ดีที่สุดในท้องตลาดนะตอนนี้เลยครับกีตาร์อยู่ในมือผมก็คือกีตาร์นะครับนะ Kepma นะครับรุ่น FS 36นะครับนะ F36 เนี่ยนะครับนะเป็น36เนี่ยมันย่อจาก 36 นิ้วนะครับนะ36 นิ้วก็เป็น Travel Size สเกลก็จะเล็กลงอีกนิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็ตัวนี้นะครับนะ เป็นไม้หน้าแท้นะครับนะตัวไม้หน้าแท้เนี่ยนะครับนะเป็นSolid Top Sitka Spruce นะครับ Solid Top Sitka Spruce ตัวนี้เนี่ยนะครับนะจะเป็นSitka Spruce นะครับนะที่ทำการ Torrefy คือการอบแห้งนะครับนะคือการไล่ความชื้นออกนะครับนะคือการไล่ความชื้นออกเนี่ยนะครับนะคือพอกีตาร์มันทำเสร็จเนี่ยมันไล่ความชื้นออกเนี่ย มันไม่ต้องรอเวลาที่กีตาร์มันต้องเปิดนานนะครับนะก็คือแต่ต้องไล่ให้มันพอดีนะคือถ้ามันไล่ไม่พอดีเนี่ยมันไม่เหลือความชื้นกีตาร์กีตาร์จะแตกง่ายมันต้องมีแบบ ไล่ความชื้นที่พอดีนะครับนะที่ทำเป็น Torrefy มานะครับนะแล้วก็ไม้ข้างหลังเป็นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีนะครับนะลูกบิดก็ของ Grover นะครับ Grover ของแคนาดานะครับนะตัว bridge เป็น Rosewood fingerboard Rosewood นะครับนะก็ตัว inlay เนี่ยนะครับนะก็จะมีลายลักษณะแบบนี้นะครับนะอ่ะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับนะถ้าไปเทียบกับยี่ห้อแบรนด์อเมริกาเนี่ยนะครับตัวละ เกือบ 30,000 ตัวนี้ผมต้องบอกว่านะครับนะชนกันสบายสบายปิดหัวไปยังไงก็ซื้อตัวนี้นะครับนะอ่ะนะครับตัวนี้ Kepma FS 36นะครับนะก็เหมาะ สำหรับคนที่หากีตาร์ตัวเล็กๆนะแล้วอยากเล่นกีตาร์แบบเสียงดีๆอ่ะนะครับนะตัวนี้ต้องบอกว่าเสียงดีมากๆนะครับนะไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นแบบตีคอร์ด โอ้โหดูสิ ดูฟังเสียงมันดิ ครบทุกย่าน balance ดีมาก หรือว่าจะเอาไปเล่นพวกเกาคอร์ดอะไรพวกนี้ เนี่ยดูสิ balance โคตรดีหรือจะเล่น fingerstyle ก็ได้นะ ดูสิเห็นไหม sound แบบต้องบอกว่าหนาปลึกเลยนะครับนะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าสายจากโรงงานเนี่ยนะครับนะเขาจะใส่สายแดดมาให้นะครับนะก็จะเป็นใส่เบอร์ 12 มาให้นะครับนะใส่เบอร์ 12 มาให้นะครับตัวนี้เคยลองใส่เบอร์ 13 นะต้องบอกว่า แบรนด์อเมริกานี่ตายสนิทเลยนะครับเจอตัวนี้ไปนะครับนะตัวนี้ดีมากๆนะครับนะราคาตัวนี้นะครับนะราคาไม่แรงนะครับนะหมื่นนิดๆเองนะครับนะหมื่นกับอีกหลักร้อยนิดๆเองนะครับนะคือใครกำลังหากีตาร์แบบ Travel Size แล้วแบบอยากได้แบบไม้หน้าแท้ดีๆสักหนึ่งตัวนะผมแนะนำตัวนี้เลยนะ ตัว Kepma FS36 นะครับนะตัวนี้ดีมากๆเลยอ่ะใครสนใจนะครับนะอยากมาลองตัวจริงก็มาลองได้ที่ร้านนะครับนะร้านเรามี2สาขานะครับนะมีที่สาขาพลาซ่าลากูนลาดพร้าววังหิน 48 นะครับนะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งคือซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับนะอ่ะโอเคในคลิปนี้นะครับผมไปก่อนนะครับนะฝากตัวนี้แล้วกันนะครับนะ Kepma FS36 นะต้องบอกว่าดีมากๆครับ